สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดคลิปมาด้วย พี่เพลงค่ะทุกคน ลูกสาวคนโตนะคะ วันนี้ครัวก็จะรกนิดนึงเนื่องจากเป็นเย็นวันศุกร์แล้วก็เราเลิกเรียนเลิกงานมาก็จะ หิวคงหิวข้าวนะคะ วันนี้ ข้างนอกก็ อุณหภูมิ สิบห้า องศา ฝนตก เขียวขจีเลยค่ะ ตอนนี้ก็เพราะว่าเราเข้าสู่ฤดูร้อนเกือบจะเต็มตัวแล้วนะคะ ดอกมงดอกไม้ก็เริ่มจะออกมาแล้ว วันนี้เนี่ยมาทักทายด้วยคลิปแบบว่ายาวๆ แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อเลยนะทุกคน วันนี้ขออนุญาตพี่เพลงแล้วว่าขอขอทำคลิปเกี่ยวกับพี่เพลงนะ วันนี้อัปเดตชีวิตพี่เพลงหน่อยนะคะ มองหน้าแม่แล้ว วันนี้ปากแดงมากเลยกันงานทาลิปแม่เหรอลูก
ทาลิปตัวเอง
<laughs> ทาลิปตัวเอง อืม
เทาไทยทิพย์
อืมทาไทยทิปหนูซื้อไทยทิปมาเหรอ ตอนนี้พี่เพลงกำลัง ดูสูตรทำขนมอะไรนะลูก
โตเกียว
ขนมโตเกียว โอเค ช่างสูตรช่างอะไรทำเองนะคะ ที่ฟินแลนด์เนี่ย ตอนนี้พี่เพลงเรียนอยู่ชั้นม สาม แล้วนะทุกคน ย้ายมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ก็ เข้าสู่ปีที่หกแล้วนะคะ ถ้า เดือนหน้าเนี่ยก็ครบหกปี ตอนแรกที่พี่เพลงย้ายมาที่ฟินแลนด์เนี่ย อายุสิบขวบ สิบขวบกว่า ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สิบขวบกว่า ตอนนี้พี่เพลงก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ เออหนูก็แสดงว่าสิบขวบกับสิบเอ็ดขวบที่ย้ายมาเนาะ
ไม่เก้าขวบให้
เก้าขวบเหรอ เก้าขวบ
เออ
เก้าขวบก็คือทำเรื่องยื่นขอ อ่า resident permit นะคะ ที่สถานทูตฟินแลนด์ในกรุงเทพตอนเก้าขวบ แล้วก็รอจนเกือบเก้าเดือนเต็มเลยนะคะ ทุกคนก็กว่าจะได้มาก็บิน บินมานี่ก็สิบขวบ พอดี ทีนี้ย้อนไปถึงตอนที่พี่เพลงมาที่ฟินแลนด์แรกๆเนี่ย พี่เพลงเรียนจบปสามที่ประเทศไทย
ปสี่
นะคะปสี่เหรอ <laughs> โทษที อ่ะ พี่เพลงเรียนจบปสี่ที่ประเทศไทยนะทุกคน แล้วทีนี้ ก็ ย้ายมาฟินแลนด์มาอยู่กับแม่เนี่ย ได้มาเรียนอยู่ชั้นปสาม เนื่องจาก ต้องใช้เวลาในการปรับตัวทางด้านภาษา นะคะ เพราะว่า กฎหมายของที่นี่เนี่ย ผู้ที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศฟินแลนด์ ลำดับแรกเลยที่จะต้อง ทำนะคะ ก็คือลำดับแรกก็คือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำก็คือ การเรียนภาษาบ้านของเขานะคะทุกคน ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นลำดับแรกที่ต้องทำแต่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่จะต้องทำก็คือต้องเรียนภาษาฟินแลนด์นะคะ ต้องเรียน ฉะนั้นพี่เพลงก็เลยได้ไปอยู่ชั้นป สาม นะคะ ลดไปหนึ่งปี พี่เพลงก็จะอายุสิบขวบนะคะ แต่เพื่อนๆเขาก็จะอายุเก้าขวบ เขาจะแก่กว่าเพื่อนเขาปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เรียนก็ จะมีคุณครูที่เป็นผู้ช่วยครูหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าห้อยตะหยาเนาะมาประกบพี่เพลงตลอดการเรียน ชั้นประถมใช่ไหมลูกป สาม จนถึงป หก ก็คือครูที่จะมาช่วยสอนภาษาฟินแลนด์ให้เป็นพิเศษนะคะ อาจจะวันละ หนึ่งคาบสองคาบก็ว่าไปนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนที่พี่เพลงมาอยู่ใหม่ๆนะทุกคน พี่เพลงบอกว่า ซึ่งคุณแม่เคยทำคลิปไปแล้วเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนาะว่า ตอนย้ายมาใหม่ๆเนี่ย culture shock มันค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนการปรับเปลี่ยน culture shock ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ อาหารการกินเราไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาหารการกินเราหิว เราก็ทำเองนะคะ เราก็ adapt เอานะคะ ไปตลาดแล้วก็อยากกินอะไรก็ทำให้มันมีเครื่องปรุงไทยๆเราก็กินได้นะคะ แต่ในเรื่องของ วัฒนธรรมกับภาษาแล้วก็รวมรวมถึงอาหารกลางวันที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ อาหารกลางอาหารที่บ้านเนี่ยไม่มีปัญหา ก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่นานพอสมควรเนาะ โดยเฉพาะเรื่องภาษาเนี่ย แต่เด็กนะคะทุกคนเวลาเขาไปเรียนเขาก็เล่นกับเพื่อนได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดภาษาเดียวกัน เราก็เล่นกับเพื่อนได้เนาะ แต่มันก็จะ ยากนิดนึงในการที่จะทำความเข้าใจกับบทเรียนในการที่จะทำการบ้าน หรือว่าในการที่จะสื่อสารอะไรต่างๆ เกี่ยวเกี่ยวกับ เรื่องของเราแล้วก็การเรียนนะคะ คุณแม่พูดไปก็งงไป อ่ะ เรามาพูดต่อ คลิปไปห้านาทีแล้วนะคะ พี่เพลงก็ เกือบจะเสร็จแล้วเนาะ พี่เพลงทำขนมโตเกียวนะคะ เลยเดี๋ยวจะคอยดูว่า finish look ออกมาจะเป็นยังไง <laughs> วันนี้อัปเดตชีวิตของพี่เพลงนิดนึงนะ ตอนนี้หลังจากที่มาเรียนที่ฟินแลนด์ชั้นป สาม นะ ตอนนี้พี่เพลงอยู่ม สาม แล้วนะคะทุกคนผ่านไปหกปีนะคะ สถานการณ์เริ่มเบาบางลง เริ่มคลี่คลายลงนะคะ ก็จะมีช่วงที่คุณแม่หนักใจนิดนึงก็คือช่วงที่เข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นก็คือในช่วงอายุ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยค่ะทุกคนช่วงช่วงกำลังเป็นวัยรุ่นนะคะ ตอนนั้นก็ ก็ก็เยอะพอสมควรนะคุณแม่ที่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไหนที่มีลูกเข้าสู่วัยรุ่นนี่ก็จะเข้าใจนะคะ แล้วแต่แต่คือเราก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะคะ น้องผ่านช่วงช่วงวัยรุ่นตอนต้นมาแล้ว ตอนนี้ก็คือ เป็นวัยวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นเต็มตัว ซึ่งจะก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้ว ที่นี่เนี่ยก็คือ สิบแปด ปีก็เป็นบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะทุกคน สิบแปด ปีก็คือปีหน้าแล้ว คุณแม่ก็จะสบายขึ้นแล้วนะคะ ก็คือน้องก็จะโตแล้วก็บรรลุนิติภาวะเนาะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ม สาม นะทุกคนม สาม จะบอกว่าที่ฟินแลนด์อาทิตย์หน้าก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เด็กๆจะต้องไปโรงเรียนนะคะและหลังจากนั้นก็จะปิดเทอมค่ะ ก็คือสิ้นเดือนนี้ก็จะปิดเทอมแล้วแล้วก็คือพี่เพลงจะต้องไปเรียนอีกแค่ สี่ วันเท่านั้นนะคะ สี่ วัน ห้า วัน สี่ วันเนาะเพราะว่าอาทิตย์หน้าหยุดหนึ่งวันเป็นวันเป็นเออเป็นเป็นวันหยุดของเขาหยุดราชการเนาะถ้าเราเรียกเป็นเหมือนบ้านเรา ทีนี้นี่พี่เพลงจบม สาม แล้วพี่เพลงจะไปเรียนที่ไหนนะคะ นี่คือนี่คือสิ่งที่คุณแม่อยากจะมาแชร์มาเล่าให้ทุกคนฟัง เกริ่นมาซะนานเนาะคลิปก็คือยาวปาเข้าไป หก นาที เจ็ด นาทีแล้วเนาะก็ดูเพลินๆพี่เพลงทำกับข้าวไปแล้วก็ดูครัวรกๆของเราไปก่อนนะคะทุกคนยังไม่ได้มีเวลาเก็บของเนาะตอนนี้พี่เพลงสมัครเรียนชั้นมัธยมปลายไว้นะคะ หรือเรียกว่ามปลายหรือว่าม สี่ นั่นเองถ้าเป็นบ้านเราเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นที่นี่เขาเรียกเกรดอะไรอะเกรดหนูตอนนี้อยู่เกรดเก้าเนาะอยู่ปเก้าเนาะเราเรียกเกรดเก้าถ้าเป็นมปลายก็เป็น lukio เป็น high school นะถ้าเป็นบ้านเราก็คือม สี่ ซึ่งเด็กๆที่นี่นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วยกตัวอย่างตามประสบการณ์ตัวเองที่จะเล่าให้ฟังก็คือเป็นโรงเรียนที่พี่เพลงเรียนอยู่เนาะอาจจะไม่ได้ทั่วประเทศทั้งฟินแลนด์เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ สี่ห้า ปีให้หลังมาเนี่ยเขาบอกว่าเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ เด็กม สาม ที่จบม สาม ส่วนใหญ่เลือกที่จะไปเรียนมัธยม เอ้ยไม่ใช่ เลือกที่จะไปเรียนสายอาชีพก็คือเรียนเทคนิคบ้านเราเอาเรียกง่ายๆเนาะเรียนเทคนิคเรียนสารพัดช่างนะถ้าเป็นบ้านเรานะทุกคนกันเยอะมากๆนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า ammatti เนาะคือสายช่างสายนั่นสายนี่ก็คือเรียนจบแล้วมีงานทำนะคะ ห้องพี่เพลงเนี่ยมี ยี่สิบ กว่าคนเนาะก่อนไงก็คือเห็นว่าสมัครเรียนมัธยมแค่ สิบ กว่าคนเท่านั้นเอง ก็คือเหมือนกับเยอะไปกึ่งหนึ่งก็คือไปทางสายอาชีพอีกกึ่งหนึ่งก็คือเรียนมัธยมนะคะ แล้วก็เหมือนว่าเด็กเด็กมปลายก็คือลดลงทุกปีทุกปีทุกปีนะคะทุกคนเหมือนฝรั่งเขาเรียนไปแล้วเขาทำงานเลยนะคะ อันนี้แหละเท่าที่ฟังจากพ่อน้องตูลี่เขาพูดนะเขาบอกว่านี่เธอพี่เพลงถ้าเธอไปเรียนอยู่ม สี่ม ห้า ม หกคือเพื่อนเธอเรียนจบแล้วเพื่อนเธอทำงานได้เป็นสิบปีแล้วเธอเพิ่งเรียนจบมหาลัยนะคะก็คือเหมือนเป็นการเปรียบเทียบให้ฟังว่าเออสมมติถ้าเราเรียนสายอาชีพแล้วเราเรียนจบแล้วเราทำงานอะไรเงี้ยเราทำงานมีเงินเดือน แต่ก็คือเราเรายังไม่จบอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนทำงานเป็นสิบปีแล้วส่งเงินเกษียณเงินอะไรได้เป็นสิบปีแล้วแต่เราเพิ่งเพิ่งจบมหาลัย อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นมุมมองของเขานะทุกคนก็คือก็แล้วแต่ใครชอบเนาะอยากเรียนสายไหน ลูกชอบอะไรก็ให้เขาได้ทำตามสิ่งที่เขา เขาเขาถนัด แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงบางทีเรียนไปภาษาอาจจะยากสำหรับเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือหนักๆก็คือ อ่า ภาษานั่นแหละที่เรายังสู้เขาไม่ได้นะคะ แต่ในเรื่องของสมองหรือว่าสติปัญญาเรามั่นใจว่าลูกของเราก็น่าจะสู้เขาได้ นะคะ มันมีมีปัญหาอยู่แค่เรื่องภาษาเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเราจะอยู่มาหกปีแล้วนะทุกคน แต่มัน ด้วยความที่มันเป็นภาษาที่สองที่สามเนาะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วมันก็คือมันมันก็มันก็ยากนะ ยิ่งภาษาฟินนี่มันยิ่งยาก นะ ก็เลยแบบว่า อืม เนาะ คอยดูว่าจะเป็นหมู่หรือเป็นจ่านะคะ แล้วทีเนี้ยเด็กมัธยมที่เนี่ยเด็กมปลายนะคะ เขาจะ เอาคะแนนนะคะ คะแนน คะแนนเกรดเฉลี่ยเนาะเขาเรียกว่าเกรดเฉลี่ยบ้านเรา ที่นี่เขาจะมีเกรดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะ แต่บ้านเราเกรดเฉลี่ยก็คือ จบที่สี่เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เป็นเกรดเป็นคะแนน ทีนี้ก็คือโรงเรียนของพี่เพลงเนี่ยเขาจะเอาเกรด อยู่ที่ได้เจ็ดนะคะ ก็คือเกรดเฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดถ้าใคร
สำหรับคนที่จะไปลูกเกียวไม่นับอัมมัตติ
อืม นั่นแหละสำหรับคนที่จะไปมปลายเขาก็ เอาเกรดเจ็ดนะคะ ทุกคนก็คือรวมเฉลี่ยเกรดเฉลี่ยได้เจ็ด ก็ถือว่าไม่สูงนะ มีความรู้สึกว่าถือว่าโอเค ก็เหมือนสมมติบ้านเราสมมติถ้าอยากเรียนอ่าเรียนวิศวะต้องเอาเกรด สามจุดห้า ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันมัธยมแต่ละโรงเรียนแต่ละสถาบันก็จะ แต่ละเมืองก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ที่โรงเรียนที่เราอยู่ของพี่เพลงเรียนเนี่ยเขาเอาเกรดเจ็ดนะคะ ซึ่งผลก็ยังไม่ออกหรอกว่าเราจะได้หรือไม่ได้ ว่าเรา
วันที่สิบสอง
คะแนนวันที่เท่าไหร่ลูก
สิบสอง
สิบสอง มิถุนายนนะคะเขาก็จะประกาศว่าเราจะได้เรียนต่อไหมที่นี่ นะ ก็พูดซะยาวมา เรียบร้อยแล้วเราเลยมาดูกับคงกับข้าวไอ อาหารของพี่เพลงสิ อันนี้เป็นแป้งเหรอลูก
อือหือ
เป็นแป้งแป้งโตเกียว มันคือขนมเบื้องเหรอ ขนมโตเกียวมันหน้าตายังไงฮะ
มันไม่เคยกินล่ะ
ไม่เคยกิน อ่ะทุกคน
ยุคเก้าศูนย์อย่างแม่ไม่รู้ล่ะ
อืม โอเค เนาะ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ ดูพี่เพลง อัปเดตเรื่องราวชีวิตของเด็กไทยในต่างแดนมาให้เพื่อนๆฟังเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ